และมาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายกับก็คล้ายๆกับปีละหนคนกันเองนะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อสามวันที่แล้วครับสเก็ตข่าวจบลงแล้วก็เข้าผู้ประกาศสุภาพสตรีสองท่านนะครับ ปรากฏว่าเกิดอาการอย่างนี้ออกอากาศสดไปครับ ทั้งคุณศศินาและก็คุณนวนันท์นะครับ
นะคะและสุดท้าย และปิดท้ายพุทธศาสนาสุภาษิตค่ะสติมาสุขเมทติ ผู้มีสติย่อมได้รับความสุขสวัสดีค่ะ
เมื่อเกิดอาการอย่างนี้แล้วปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นและวันต่อมานั้นมีทั้งโทรศัพท์ทั้งอีเมลมาถามมากมายเหลือเกินว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองคนนี้ครับดูไม่ทันเลยครับเห็นตอนท้ายก็เลยงงครับ ฟังคำตอบจากคุณศศินาครับ
แล้วเก็บข่าวของท้ายมันก็เป็นแบบพายเรือใช่ไหมก็จะพูด พูดเร็วๆด้วยอย่างเงี้ยเออแล้วก็พูดสลับกันสองคนแล้วแถมพี่นุก็แบบว่าปิดท้ายหน้าเต็มมากเลยอ่ะหน้าแบบว่าปิดท้ายแบบว่ามีผ้าคนเดียวไม่ได้นะถ้าผ้าคนเดียวเดี๋ยวคอแตกเราก็เลยแบบว่าขำอ่ะก็เลยต้องนะคะก็เป็นภาพสดๆทำสเก็ตข่าวคนอื่นเขาก็เยอะมั้งกรรมก็สนองนะคะก็อารมณ์ดีก็เลยออกไปที่เห็นนะคะ
ถ้าฟังแล้วยังไม่เห็นภาพนะครับว่าคุณศศินาและคุณนวนันท์นั้นเก็บอาการไม่อยู่เพราะอะไรครับไปชมครับว่าสิ่งที่ทำให้คุณนวนันท์และคุณศศินาหัวเราะและกลั้นหัวเราะไว้ไม่ไหวเลยนะครับก็คือภาพต่อไปนี้ครับคือการบรรยายการพากย์การแข่งขันเรือที่จังหวัดพิจิตรครับ หลายคนไม่เคยเห็นลีลาการพากย์ไม่เคยเห็นหน้าคนพากย์ดูนะครับว่าคนพากย์นั้นต้องมาเป็นชุดๆเลยนะครับชุดหนึ่งหกคนแปดคนเพราะว่าพากย์คนเดียวสองคนแบบฟุตบอลไม่ได้ครับเพราะอะไรไปฟังครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับเสร็จข่าวครับ